นี่โอ้ปลาไนก็มีเนาะปลานิลปลาไนปลาเพี้ย ปลาดูด
เอาจับเอามา
มีหอย แยกไว้ครับปลาเพี้ยนี่ ปลาลิมน้อยก็มีเนอะ นะครับกลับมาถึงบ้านละมาดูครับได้ปลาอย่างห้องครับอันดับแรกครับปลาเย็นครับ นี่ แล้วก็ปลาจระเม็ดครับตัว3 โลแล้วก็ปลาเพี้ยไส้ประมาณ7 ขีด2 ตัวครับ แล้วก็ปลา <laughs> เทศบาลนี่เก็บเอาฟรี <laughs> เต็มมานี่ โอ้ยครับ ปลาเพี้ย นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีลอกหนังปลาเพี้ยครับเนาะ นี่ ดูสูตรปีตาลดีกว่า <laughs> นี่ ปลาโทป่าเดียว ช่วยกันสองคนกันนะ
มันหลอกยาก
ครับปึ๊บนะครับ ครับ นี่แหละ จะได้เนื้อเต็มๆเนาะ
ได้เนื้อหมดเลยเนี่ย
ครับ ปึ๊บไป โอ้โหครับ ไอ้หนังล้วนๆแล้วก็เนื้อบัตติดออกมาเลยเนาะ สุดยอดปึ๊บนี่ <laughs> โอ้ขอบคุณครับพี่ ครับ ตอนนี้มาดูวิธีแหลบฝาครับ มีดนี่คมน้อยกะ มีดฝาตะกี้ <laughs> บุกคมเนาะ เดี๋ยวให้เชฟตาลจัดการให้ดีกว่าครับ เลาะ หิมดูไปหน่อยหิมก้างมัน นี่โค้งไปต้มครับหัวก็ต้มเนาะ อันนี้มีไข่ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูครับ ปลาเพี้ยเขาได้ไข่ปลาเพี้ยตัวนี้ผมเคยกินสักเดือนในไข่ปลาเพี้ย
เดี๋ยวหยุดย่างสักพักก่อน น่ากินก่อน โอ้โห
นี่
ปวดหลังเลย
ป่าทำป่าโพดหลังนะทำป่าดูนป่าดูนนักเนาะ ตะกี้ไปปล่อยเป็นกึ่ง <laughs> ปล่อยเป็นกึ่งหมดแล้วนะ นี่สุดยอดครับ ครับเป็นเนื้อมันครับเนาะนี่ คือกับเนื้อเดี๋ยวเอาไปลาบครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คั่วปลาเสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็เป็นเนื้อครับนี่ เนื้อสวยๆเลยนะนี่เดี๋ยวเอาไปลาบเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นหัวเป็นก้างอย่างมันครับเนาะดอก
พุงหัว
เป็นพุงด้วยครับดอกดู ปลาเพี้ยนี่พอดีมัน นี่ ของเด็ดเลยตัวขมๆนี่แล้วมีไข่ด้วยนะ เห็นไหมนี่มีไข่ด้วย ไข่แบบยังเยอะอ่ะนี่ โอ้มีไข่มีถุงลมครับมีพุงครับ ตัวนี้จะไปต้มเนาะต้มขมนี่ต้องหลากซ้ายครับเนาะ
อืม
แล้วก็มาดูส่วนที่จะทอดเป็นมี ก็คือจะมีสมุนไพร ตะเคีย กระเทียมไอ้ทิศคัดอย่างนี้ ก็มีกระเทียมเนาะ ตะไคร้ มีขิงมีใบมะกรูดครับเนาะนี่อย่าไปทอด ก็แป้งมีเนาะ และที่เด็ดที่สุดนะครับเนาะขาดไม่ได้เลยก็คือเป็น เกล็ดแล้วก็หนังมันนะครับเนาะ ไปครับมาทอดเกล็ดปลาเพี้ยนะครับจะทำมีมันเนาะ นี่ ครับลงเลย โอ้โหนี่ครับ เกล็ดปลานี่ทอดก่อนเนาะเดี๋ยวหนังปลาทอดทีหลังมันสุกมาพร้อมกันนะครับเนาะ แล้วก็ค่อยสมุนไพรทอด ไฟก็ต้อง
ปานกลาง
ปานกลางครับทุกอย่างทอดให้เหลืองกรอบอลามนะครับเนาะโอเค เป็นอันเข้าใจนะจ๊ะ ครับ ปลาจระเม็ด สดๆครับไซส์3 โลครับ นี่ครับขัวปลาเรียบร้อยแฮมเรียบร้อยครับโอ้นี่เดี๋ยวเราจะมานึ่งบ้วยนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ไปแจ่เย็นได้ก่อนครับวันนี้จะกินปลาตานเถื่อเนาะ <laughs> โอ้ นี่สัมผัสได้ถึงก้างมันยังมีอยู่นะ ถ้าเจอก็ต้องเอาออกนะครับเนาะ ครับมีดเล็กแหนบโค้งๆครับ
มันติดมันได้
อันนี้อะไรครับพี่ตาล
เปลือกมะกอกต้นมะกอกเอาให้จีนมันติดกัน
อ๋อ ความจริงเปิ่นใส่อันนี้มันจะ
ไม่ข้ามมันมี
หมอมีเนาะ
เจ้า
คือเขาใส่เพื่ออย่าง บอกท่านผู้ชมหน่อย
คือจีนมันติด เวลาอัน
ที่มันจะได้เหนียวกะ
จะได้เหนียวเวลาปั้นติดมันจะได้
หยอดมันกล้วยกาอย่างก็ได้เนาะ
ได้ ที่ว่าฟาดมันมี
ที่มีรสชาติฝาดๆนะครับ ครับตอนนี้มาเริ่มทำ ต้ม ปลาเพี้ยนะครับเนาะใส่ขาจะไคร้ใบมะกรูดครับเนาะสเต็ปแรกครับเหมือนเดิม เกลือนิดนึง ซุปทองคำใส่เลย2ก้อนครับเพื่อความนัวครับนี่ น้ำเดือดแล้วครับนี่เดือดพุดๆครับใส่ปลาเพี้ยของเขาลงไปครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ขาดไปได้เลยคือพุงมันนะ โอ้โหต้องหลักซ้ายนี่ยังใหญ่ นี่ซื้อมาเพิ่มตัวนี่เขามาป้อนตัวครับ นี่ ดู โอ้หลังจากที่ป๋าแดงขโมยเนื้อปลาของเรามาก้อนหนึ่ง
อันนี้กำลังจะลาบอีสาน
เอามาตำครับ
ตำแล้วเสร็จแล้วต้มน้ำปลาร้าให้มันเย็นแล้วก็มาคนใส่
อ๋อ
หอมผักชีใส่ไป
มีทั้งเหนือทั้งอีสานครับวันนี้สุดยอด
ทั้งเหนือนี่อีสาน
ครับ
อีสานต้องมาตำให้มันละเอียดก่อน
อันนี้ก็แหมหนึ่งเมนูมันจะกล้า ไอ้อย่างเลยพ่อหอย โอ้เลยครับ
หอยขมครับหอยขม
หอยครับเป็น ตอนนี้ พ่อคุณสากำลังทำธุรกิจหอยขมอยู่ <laughs> นี่ครับ สัมปทานหอยขมครับ จากบ่อหลุมดอยนี่ นะ กิโลประมาณ50-60นะนี่
50
ยอดครับ อันนี้มันไออย่างนี้ลูกหอยก่ะ
อันนี้ลูกหอย
อันนี้ป่อมันเนาะ
แม่มัน
<laughs> แยกขายเนาะ นี่แถวหอยลายนะครับ เดี๋ยวสักวันถ่ายคลิปมาดูครับแกงหอยเนาะ
หอยจะไป ขายเขาก็จะนำไปเลี้ยง
เอาตัวน้อยๆไปเลี้ยงต่อเนาะ นี่ครับน้ำเดือดพุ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 ดแล้วเนาะตอนนี้อยากจะชิมเนาะ ชิมความขมแบบเรียวๆนะครับเนาะ นี่ ขมของน้ำซุปเนาะแล้วก็ ขมของปลาเพี้ยก่อนนะครับยังไม่ได้ปรุงอย่างทั้งนั้นนะครับน้ำซุปก็โอ้โหร้อนๆเลย ชิมดู
ไปกี่โมง
โอ้โห สุดยอดครับ
เออน่ะไม่ลาแล้วใช่ไหม
นี่ยังเหมือนได้ใส่สมุนไพรครบนะครับเนาะยังเหมือนได้ปรุงรสครบเลยยัง มันขมหวานอ่ะนั่นเป็นแบบปลาเพี้ยที่สดๆนะครับเนาะ อร่อยมากครับ หอมแดงลงไปครับ แล้วก็ส้มเนาะ ตัดความส้มให้หน่อยครับ นี่ เอาพริก ใส่ไปบางส่วนครับเหลือไว้โรยหน้าหน่อย ครับ ต้มขมปลาเพี้ยครับ ครับความอร่อยกลมๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าจางเกลือนิดหน่อยก็ใส่เกลือไปอีกเล็กน้อยนะครับ นี่ ใส่เกลือเล็กน้อยครับผงนัวก็ต้องใส่นะครับเขาใส่รสดีแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนจะเสิร์ฟเขาก็จะโรยด้วย นี่ โรยผักนะครับโรยหน้าให้สวยๆครับนะตอนนี้พักไว้ก่อนครับเสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆครับเมนูนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมีคลิก
ที่มันแล้ว
มาคลิกจิ้นปากนะครับมา <laughs> คลิกก็คือการ ปั้นให้มันแน่นๆเนาะ นี่ มือนี่ล่างแล้วนะ ครับอัดแน่นๆ กิ๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไป คั่วน้ำมันเนาะ
เราไปกิ้ง
ครับ ไปกิ้งสะดุ้งครับนี่ เนื้อปลาเขาพร้อมแล้วครับ <laughs> ขอยังลูกจิ้มปลานะแกนใหญ่ๆ ครับ น่าจะได้ทีละครึ่งเนาะ
กึ่งเล็กกึ่งนะ กินไปกินมากับ พอละ
อ่ะ
อืม
สะดุ้งน้ำมันครับสะดุ้งน้ำมัน โอ้ยสะดุ้งแล้วครับสะดุ้งแล้วครับนี่แค่นี้นะครับ ตักออกเลย อ้าว ที่เหลือลงมาเลยครับ ต่อเนื่องเลยครับ เกือบหล่น นี่ครับสุดยอดทางด้านปลาแดงก็ ทำปลาแล้วก็
ลาบอีสานอันนี้คืออุ้ย
น้ำปลา
โอ้
อะไรล่ะปลา
น้ำปลาร้าต้ม เย็นแล้วครับก็
ต้มแล้วรอเย็นเนาะ
ตำไปเรื่อยแล้วก็
น้ำปลาร้าต้มสุกว่างั้นเถอะ
ตักใส่ทีละช้อนสองช้อนแล้วก็ เอาคนไปเรื่อยคนไปเรื่อย
นี่ ตำครับ
นี่คือลาบเหนียวนะเริ่มจะเหนียวแล้ว
ลาบเหนียวอีสานเนาะ
ลาบเหนียวอีสาน เริ่มจะหอมแล้ว ดูดิ สวยไหม
อันนี้ก็คือ คนไปใส่น้ำปลาร้าไปเรื่อยๆเนาะ กลิ่นมันก็ยิงปุ๊บขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ตีให้มันแตกตีให้เนื้อปลาแตกออกมา เอาใส่เกลือป่นลงไปหน่อยเพื่อ ให้รสมันออก ได้ที่หน่อย เดี๋ยวก็ใส่พริกป่นเลย
ความเผ็ดลงไป
หนึ่งช้อนพอไหม
โอ้ยสองนุ่นอ่ะ
โอ้ยสองมันแบบไม่ไหวพ่อกินไม่ไหวแล้ว
สามยิ่งดี
ช้อนเดียว ช้อนครึ่งแล้วกันเอา มันจะเผ็ดไป แต่ลาบไม่เผ็ดก็ไม่ลำนะ
ความเผ็ดอย่างเงี้ยตัดควัดขาดความขาวเนาะ ความเผ็ดความเค็มความส้มเนาะ
แล้วตามด้วยหอมผักชี
ใส่หมูต้องใส่กัน
ใบมะกรูดมีนะ หั่นละเอียดเลยนะ
ความเปรี้ยวอ่ะป๋า
ไม่ใส่มะนาว
ไม่ใส่มะนาวนะ
ไม่ใส่
ตัวนี้ไม่ใส่มะนาว
สูตรนี้สดเลยไม่ใส่มะนาวอ่ะใบมะกรูดลงไป พระเอกสุดท้ายข้าวคั่ว
อ๋อ
ข้าวคั่วสองช้อน
พระเอกต้องมาครับ
ข้าวคั่วสองช้อนเลย
นี่ครับ
จะได้ความหอม
ลาบปลาเพี้ยสูตรอีสานนี่
ลาบขม
ลาบขมลาบเหนียว
ล องดมไปที่หอมไหมยัง
ดมเลยป๋าดมเลย
โอ้หอมแล้ว
ตากล้องดมมาถนัดครับ นะครับเสร็จไปอีกหนึ่งเมนูครับนี่ สุดยอดนะครับท่านผู้ชมนี่ลูกชิ้นปลาเขาพร้อมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป ของเราใส่
มี กะปิกับหอมจี
นี่ครับ
แล้วก็
ปรุงรสครับ
ผงนัว
วันนี้ให้เชฟตาลทำนะครับวันนี้ สูตรเดียวกันนั่นแหละเนาะนี่
เกลือหน่อย
เชฟปีก็จ้องแล้ว
ก็ไปใส่อัน
เกลือหน่อย
เข็มเลย มันเป็นน้ำนี่
อันนี้สูตรนี่มันได้แยกไป2 ปีนะ
มาเดี๋ยวมา
ตอนแรกเขาแยกลาบปลาตะเพียนเนาะ2 ปีแล้ว
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ ลงไป
โอ้โหครับ
คนให้เข้ากัน
ลาบเหนือได้งี้ต้องมีเครื่องเทศเนาะเครื่องเทศพริกลาบ
ต้องนักเครื่องเทศ
อันนี้พริกลาบพริกป่น
ครับ หลายๆเลยครับปลานักปลานัก ปลานักครับปลานักครับ
เดี๋ยวจะเติมได้ ขอพริกมันเผ็ด
<laughs> กลัวเพชรล่ำเลย
ขอเผ็ดล่ำ
โอ้ยครับนี่ อ๋อ มา
เดี๋ยวก่อน
ทีนี้ครับโอ้โห
ใส่ถุงมือเรียบร้อย
ขยี้ขยำลูกยีดปลาเขาละ นี่
ปลาเพี้ยเนื้อมันแน่นดีนะ
แน่นเนาะ
เหมาะ หรือปลาอย่างอื่นมันเล็บมันก็เล็บแปลง
สุดยอดปลาลาบอ่ะ
นั่นน่ะ
ปลาเพี้ยเนาะ
แม่น่ะ
แสดง แสดง
เฮ้ย
เอาเติมหัวที่เอาเกะกะมันมีที่วางของ
ใส่เครื่องไปครับนี่
เครื่อง
เอาปลามาแกวดแฮม
ถ้วย
นะ
เสียดายเครื่อง
นี่ปลาล้างถ้วยเหมือนน้ำล้างครก นี่ครับ
เอาขวดทิ้งเลยเนอะ
เอาต้องแต้วเนาะเอาถุงมือเลยเนาะ
แล้ว ตรงมือเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ปลาสดๆครับยังได้ก็ล้ำ
เนี่ย
อ่อนนะ
มีของเฮาครับ
มีจะไคร้แล้วก็
หอมกระเทียมขิง
ขิง
เอามีของเฮาต่างๆใส่ลงไปนี่
เผ็ดนะเผ็ดน่าดูใส่กินไม่ได้หรอกไม่พูดเลย
มีตะไคร้มี หอมมีขิง
ไอ้ตาลมัน
เอาเครื่องเทศมานี่
เก็ดปลานางปลาเดี๋ยวโรยหน้าเนาะ
เดี๋ยวโรยหน้าเอา
ไม่ได้เก็บปลา
อันนี้สมุนไพรใส่ไปก่อน
ตาลบอกให้ใส่เยอะ
มีนี่มีสองอย่างเนอะ เอาคุกก็ใส่โรยหน้านะครับเนาะ
ตาลบอกว่าใส่พริกนักๆ
มานี่มา
เอาผักลงไปชุบนี่ โอ้เหลือ <laughs> เหลือไว้หน่อย อ๋อครับผม นะครับ
ดอก
นี่ครับ ลาบปลาเพี้ยสดๆสีสันนะน่ากินมาก
สีสันน่ากินขนาด
นะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่
นี่
ต้มปลา
ลาบเหนียวอีสาน
ลาบเหนียวอีสานนะ
ชิมดูดิว่าเป็นไง
เริ่มต้นมาก่อนเลยนะ
นี่ครับ โอ้ข้าวเหนียว นี่ยังไม่ร่วงนะเหนียวแบบ
เหนียวมากนะ
อร่อย สุดยอด
นี่ต้มเป็นต้มขมปลา
ตามด้วยน้ำซุป ผมแต่ อร่อย
ขม ขมหวานนะ
ตามด้วยกระเทียมดอง
อันนี้ปลาดองเองนะ
กระเทียมดองปลาดองเอง
สูตรใหม่สีใหม่ด้วย ครับ ดูครับผักเยอะๆเลยนี่ ดูครับอันนี้แยกมาเห็นชุดนะครับเผื่อ ลูกน้องคนบนดอยจะมากินตัวนะครับเนาะนี่มีทั้งลาบเหนียวแล้วกันนี่ ลาบเหนือยังไม่ได้จิ้มตัวนะ นี่ ก็ต้มปลามีไข่ด้วยครับโอ้โห โรยพริกลูกโดดมาแบบสุดยอดเนาะ เห็นป๋าชิมก็โอ้โหหิวเหลือเกินอ่ะ
อ๋อ อร่อยอร่อย
รอจากอันนี้ เริ่มจากอันนี้เลยก่อนนะ นี่อะไรของป๋าเนี่ย
ลาบเหนียวอีสาน
ลาบเหนียวอีสานครับนี่เขานึ่งมา
วันนี้สูตรเหนือปะทะอีสาน
นี่
ลาบเหนือตั้งกู้
เป็นปลาเพี้ยนะครับเนาะปลาเพี้ยสดๆนะครับเนาะอย่างที่ดูต้นคลิปเนาะ
อร่อยมาก
ต้องตามไปด้วยผักกาดขาวกะหล่ำ <laughs> ผักกับมือค่ะ
<laughs> มีคนภาคเลย อ้าวได้เลยครับ
ห้ามแย่งห้ามแย่ง
ต้องกระพักอยู่แล้ว ไอ้สด ต้มผมปลา ต้องใครใส่พริกมาเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> อร่อยครับ อ้าว ก่อนจะไปลาบเหนือ อะไรครับเอาปลาก่อน
ลาบอีสาน
ผมจะซดน้ำซุปนี่ สุดยอดแห่งปลาลาบครับ มันขม ขมหวาน พอยังยิงงัวเนี่ยนี่ ต้องมีไข่ตัวซ้ำนะ
ในไข่ขอซื้อนี้
เอานี่นี่ปลา
เนี่ย
นี่ ไข่อ่ะ
กะเพรา
นี่อะ
ที่โงจิ้มไข่ปลาคาเวียร์
รสน้ำมันเนาะ
อันนี้เป็นพุงครับ ป๋านี่พุงมันไส้มัน
เนาะ อร่อย
ผมเหมาะขนาด สุดยอด
สุดยอดนะ
อร่อยครับ
เป็นงานลาบอีสานลำกว่า
จำตัวหลับไปสารหมอ
ลำกว่าลาบเหนือ
ตอนนี้ความจริงนั่งรอลูกน้องเขามาด้อยนะ ห้องมากินลาบด้วยกันเนี่ยตายจาน ทำนานมาเนี่ยมดเนอะ
นี่ลาบอีสาน ลาบเหนียว
ต่อไปเป็นลาบเหนือลาบมีของเขานะครับ มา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  ทุกท่านมา
ใจใจมากินของ
นี่ นี่
อันนี้ ลาบปลาลาบปลา
กัดพริกหน่อย
ลาบปลาเพี้ย
ก็เต็มวันนี้ซื้อปลามา500-600 บาท กินแล้วลูกน้อง ไอ้ยะ ข้าวมันเหนียวเราไปก็
สูตรอีสาน อันนี้สูตรอีสานลองกินดู
อร่อยนะครับอันนี้
อีสานนะ
สูตรอีสาน
รับเหนือ
อีสาน
นี่สูตรอีสาน
ใส่มีใส่เกล็ดมันเลย
เหนียวลาบเหนียวจริงเหนียวแต่
อร่อย
นี่ลาบเหนียวแต่สูตรอีสาน
สุดยอด
เนี่ยไป
เรือมาเนี่ยฟิลิก
มาครับ ลาบครับ ไปได้ครับลุง
ลาบปลาเพี้ยอร่อยดี
จากข้าวนึ่งก็หา ข้าวนึ่งน้อยแล้วไปก็ ข้าวนึ่งข้าวเหนียวนี่
นี่กระเทียมดองเอาดองเองอ่ะดอง
เอาลุงนุ่มมาลุงนุ่ม
ลามอยู่ครับ
ลุงนุ่มกินหรือยังอันนี้โคกก็มีนะอ่ะ
กินลาบปลา
มีลาบปลาเนาะอันนี้เนาะ
อร่อยอยู่
สักวันปลาไปป่างไงวะอยู่ป่างไง
บางที
บางซีเนาะ
ลาบเมือง
อันนี้เป็นอีสานนะ
ลาบเมือง
จิ้มพอแล้ว
เอาลาบ
นี่พี่ตาต้องลาบเหนือนะ พี่ตาโดเรมอนเนาะ อยากได้อะไรจัดได้ครับ
ลาบเหนืออร่อย
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้ไม่
ของลากทรายครับ
อันนี้ไม่ขมนะ
ห้องลากทรายป่าเพี้ย
ปลาตัวเดียวกัน
ห้องยกเข้านอน
เอาไปต้มไง
ปรุงมานี่ จะให้ความผมเหมือนแบบดีงัวเลย
ว่าข้างในกับ
ปลานี่โลนึง
เปลี่ยนรสชาติมาทางลาบอีสานอะไรฮะ
ปลานี่โลเท่าไหร่
โล
หน้าบอนี่100เดียว แต่ไปขายถ้าเชียงใหม่ขายเป็น150 200
เดี๋ยวป้าจิ้มพอเหรอหลับเหนือนี่
พี่เปียง
หลับนี่
นี่ปลานี่แพงที่สุด บรรดาปลานะ
จะจิ้มหลับเหนือหน่อยเนอะ
ปลาปีให้จิ้มอ่ะ มานั่งนี่
ขอจิ้มหลับเหนือกำเนอ
มานั่งพี่
น้อยเอ๊ะ นอนไป ของใครของในอะ น้อย
จะได้ทำแบบนี้เองเหรอเปลือกที่เขาใส่เขาเรียกว่า
เพื่อข้าม
เปลือกข้ามเนาะ
ลำอยู่ เยี่ยม
เยี่ยม งั้นชิมนี่ตัวนี้ เอาสูตรอีสานพ่องสูตรอีสาน
ลุงแดงเขากินละ ตัวนี้ลุงแดงเขากินละ
เอาให้มันกำกะ
ก็อัน นี่ก็ น้ำจิ้มก่อนอู้เก๊กขนาดนั้นคนมักขมนี่จัดพอดีอ่ะ
ไอ้คนดอยจิ้มไม่พออันนี้เหนียวเหนียวแต่น่ะนี่
อันนี้มันหลับเหนียวอ่ะ
เอออยู่นี่อันเดียวกันเหรอ
เดียวกันนะ
กินคนแรกมันก็
เอามาห่อหน่อย
อิ่มเลย
กินคนแรกของพี่
อิ่มอีกอิ่มเลย
เอาอิ่มเลยอ่ะ
เอาก่อนแล้วคำบอก
โอ้ป๋า ไข่ปลาเพี้ย ท่านผู้ชมไข่ปลาเพี้ย โอ้
พันตัวนั่นนะ
อันนี้มอกอ่ะ กินหลายหลายพันตัว
เพื่อนบอกว่าสุขภาพดีให้กินไข่วันละใบสองใบเนาะอันนี้ประมาณ1,000 ใบ นี่ ไข่ปลาเพี้ยครับ
สัก100 ตัวตัวนี้นะ
อร่อยสุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้ยตอนนี้ครับ ผาแดงกำลังกินหัวปลาแบบสะใจ
หัวปลาหัวปลา
หัวปลาเพี้ย สุดยอดครับ ก็
หัวปลาที่แพงที่สุด
ไม่ที่สุดหรอก แต่เป็นดีที่สุดในการลาบเนาะลาบปลาเพี้ยครับ โอเคครับก็ลากันไปด้วยบรรยากาศยามเย็นเนาะ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของคนบนดอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กันด้วยนะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ